ว้าว โอ้ ลากเลยพอลากเลย เตียกันเอา เอา เอาเอา เอาตัวขึ้นแดงสั่น
นี่ก็พูดตอด
แม่กับพุ่น
นี่เด็ด นี่แพ้แรก
เอา หรือโดนแล้วครับแม่กับพุ่น เล่นงานแล้ว
แพ้สองคนกำลังลุกครับเห็นไหมแพ้สองคนกำลังตั้ง
เดี๋ยวสองกำลังมาโอ้
ดูดีนะพี่
เอา เอามาสู้กัน ยองเด็กหน่อยตีกันด้วย ยองเด็กหน่อยตีกันเลย
หวยลงมาขอมา
สวัสดีตอนเย็นครับ อันนี้พาทุกคนไปเที่ยวทะเลนะครับ ทะเล เมดิเตอร์เรเนียนนะครับทะเลอิสราเอลพี่น้อง ขี่รถอีแท็กไปครับรถไทยครับ นี่ครับทะเลอยู่ข้างหน้าพี่น้อง นี่ครับ
โอ้ยบ่ได้มาเก็บกระเทียมไว้อีกว่ะ
นี่ก็คือสวนกล้วยครับนี่นะครับสวนกล้วยที่ทำนะครับเนาะ
สวนผมที่ผมปลูกไว้แล้วครับ ผมนี่นี่แหละ
อันนี้เป็นสวนข้าวโพดครับ ชมสวนแม่น้ำพี่น้องข้างมาทะเลครับ นี่สวนปลูกข้าวโพดครับ
มีสมีนะพ่อหลายดอก ตัวนั้นตัวนั้นกำลังกำลังเดีย
กำลังงามครับข้าวโพดประมาณเดือน เดือนนึงไงครับนี่
ทดลองมัน
เดือนก็กว่าครับ สี่ประมาณสี่หามือเนี่ยพี่น้อง ฉีดปุ๋ยแล้วครับลงปุ๋ยแล้ว ปุ๋ยทางใบครับ อากาศตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นค่อยๆต้องมาครับ อิสราเอลฮ้อนครับตอนนี้ เล่นน้ำทะเลครับ
ดีๆมันติดตกรถ ตกรถ
ครับจอดรถทิ้งไว้ข้างปากกล้วยครับ แล้วเราก็เดินไป โอ้มีจากคนหลายพี่น้องรถหลายมันนี้ครับ ก็จะมาเล่นทะเลกัน บรรยากาศยามเย็น รถเด้อรถเด้อรถมา รถเนี่ย โอ้รถหลายครับนี่ครับ อันนี้ก็ทางรถไฟครับนี่
เขาเห็น เขามานะ
รับก้อนผ้ามาแล้วครับทีนึงครับ มีไหมครับ ทางไปทะเลของเรา ว่างหมูป่าแหลมส่วนเด้อ หมูป่าหลายดิ
นั่งนั่งยังมา นั่งยังที่ศูนย์ไหม
ยัง
อ่ะเขามาแม่นบ่ เย้ยูทูบเบอร์ไง
โอ้ยูทูบเบอร์เนาะเป็นไร
ให้บักสีตอนนี้ว่า มันอันขึ้นจากน้ำเด้อ
เหรอ
อันขึ้นตีศูนย์นะ นั่งยังนั่งยังพ่อแม่นเออพ่อแม่นเออ
แล้วความแม่นบ่เสือผมจังไรบ่ซิดผมจังไรบ่ อันนี้ก็ยางรอดอุโมงค์ครับ มากกว่านั้นมีน้ำครับ นี่น้ำแห้งแล้ว นี่ไม่มีน้ำแล้วนะครับ เอียกว่าเนี่ยอันนี้กับผู้เบา ผู้เบาฝั่งฝั่งขวาฝั่งขวาบ่ ฝั่งขวาฝั่งซ้ายวะ ผู้บ่าวเรา แล้วเราก็เดินมาถึงทะเลแล้วนะครับ มีผู้สาวนอนอาบแดดป่ะนี่ วันนี้คนเยอะครับ ถ้าเบิ่งฝรั่งเหรียญน้ำพี่น้อง โอ้ตีบไส้ เป็นไงพี่น้องบรรยากาศ อากาศดีครับ เอามีเต้าด้วยไหม พี่น้องพาเบิ่งเต่า เขาเอาเต่ามาเพาะพันธุ์แล้วครับ นี่ครับ น้อง ทางในมาครับ สงสัยเป็นไข่ครับไข่ครับเขามาฟักนะครับเนาะ เดี๋ยวก็ถึงฤดูการปล่อยครับ เต็มเลยครับ พ่อพันธุ์เต่านะครับ เอาคือมีพระโอ้โหแม่น เฮ้ยนึกว่าพระ เป็นพุ่มผ่าสีเหลืองไหม หายแล้วครับเดี๋ยวน้ำกันแล้วคุณละ ลองลงลงแล้วคุณละ จะพากันลงไปเล็กไหลเด้อ มีกระได เรียนดอกเว้ย มันยอดเสียงมันยอดเสียงไม่เห็นมันเลย โอ้ เฮียเฮียกันในประเทศนี่
เห็นเห็น
หาแนวหลินกันแล้วมาที่เหนียว ไม่ยังคือบินจังซี่
ยังบอกคันสีล่างเราบอกเดี๋ยว
ปลาเคยตื้นบ่
ลากไปไหมลากไปไหมลากไปไหมเอายัง
ปลาเคยตื้นบ่ เอาไปหลินกันไปแล้วมาที่เหนียว โอ้ โอ้ เย็ดบาปน้องกูหลาย เย็ดบาปกักเลย เพิ่งเพิ่งหนาวนู่น เย็ดไหล ตอนนี้มีเครื่องร่อนนะครับ มาแล้วครับสองคัน มาแล้ว อันนี้มาแล้วครับ อันนี้มาตามหน่อย อันนี้มาเลียบชายทะเลครับ แล้วโอ้ล่ะ โอ้ เสียรอดดีว่ะ ไปแล้วครับต่อกันดูนะครับ กลับมาแล้ว ย้อนลงมาเลยย้อนลงมาเด้อ โอ้ยมันต่ำวันเนาะ ตายเอา อีนักกันเราเหรอ อีนักกันเหรอ เอา เอาเอา เปลี่ยนไปนะบัดที่นี่ วิธีขี่ไส้บัดที่นี่ โอ้ย นี่มันเด็กน้อยนะบัดที่นี่ บรรยากาศกำลังดีครับตะเวียนไกลแล้วครับใกล้จะตกดินแล้ว เอาไส้กอกดากวะ ไม่ยังอ่ะ เอาตัวขึ้นแดงสั้น
นี่ก็พุ่นตอด
เมียกับพุ่น
นี่เด็ก นี่แพ้แรก
เอา หรือโดนแล้วครับเมียกับพุ่น เรียนงานแล้ว
แพ้สองคนกำลังดูครับเห็นไหมแพ้สองคนกำลังตั้ง
เดี๋ยวสองกำลังมาโอ้
คิวดีเลยพี่ ฮะ คิวดีเลย คิวดีเลย
บอย
อ๋อครับคิวดี
บอยพักบุ้งมาถูมันแก้พิษ
นี่ปลาที่ปลา
ผักบุ้ง ผักบุ้งทะเล เอามันมีมีต้นผักบุ้งทะเลอยู่เลยอยู่นั่นล่ะ ว้า โอ้ยอย่าอยู่ เอาผักบุ้งทะเลนี่ผักบุ้งทะเลอยู่นะ เดี๋ยวผมไปหามาให้ ไม่อยากให้ถอดส่ง <laughs> ถอดส่งแล้วดิ อย่าโย เปลี่ยนเมื่อ ว่าสามเป็นสีตกน้ำผมไปดอก เอา เอามาสู้กัน หยอกเด็กหน่อยตีกันด้วย หยอกเด็กหน่อยตีกันเลย โอ้ตีกันดอกก็หยอกกันเลยสิล่ะ ค่ำแล้วนะครับ กลับบ้านกัน นะครับบรรยากาศตอนเย็น ครับ ยังไงก็ฝาก เบิ่งคลิปให้หน่อยเด้อครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับ คลิปอาจจะ ว่ามีอย่างมากมายหรอกครับคลิป ในอิสราเอลนะครับเนาะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวชัยภูมินะครับ ไปพอกันคลิปหน้านะครับเนาะเจอกันไหมครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงซ้ำนี้ครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากๆครับ บรรยากาศตอนเย็น